นี้
Can you take
ท่านกำลังรับชมช่อง 8 PCC ไทยเคเบิลชแนลออกอากาศผ่านดาวเทียม
systems
NSS 6 ในระบบ KU band
and stick them in such an incredibly small container,
ความถี่ frequency
disproportionate amounts of atmosphere,
11635 Symbol rate 27500 Polarization Horizontal.
oil, water, and have these same principles basically function?
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับน้องๆสวัสดีครับพี่วิลลี่มาเจอกันแล้วนะครับในรายการบ้าน
บ้าน
กับทางช่อง8ทีวีพูดได้กับผมพี่บอสุดหล่อนะครับ
ค่ะพี่เบนนี่และกุล่าน้อย
ใช่แล้วครับ
ใช่ไหมอ่ะ
ก๊อปปี้ผมเฉยเลยนะครับ
ก็ขอโปรโมทนิดนึงว่าอาทิตย์นี้นะคะเป็นสัปดาห์ของเด็กๆก็ได้นะคะพี่เบนนี่ว่านะ
ใช่แล้วครับ อภิสิทธิ์ของเด็กครับ
ใช่และอยากรู้นะคะและอยากไปเที่ยวที่ไหนก็ทำยังไงก็ได้
บอกมาก็แล้วกันพี่บอจัดให้
วันนี้นะคะพี่เบนนี่ก็พาไปปั้นอีกแล้วค่ะแต่จะปั้นสัตว์ประหลาดไดโนเสาร์เอ๊ะไม่เรียกว่าสัตว์ประหลาดเนาะเป็นสัตว์โลกล้านปีดีกว่านะเป็นไดโนเสาร์หัวยาว
อ้าวครั้งที่แล้วคอยาวเลยครับ
ใช่แล้วไปดูซิว่าไดโนเสาร์หัวยาวเป็นยังไงเด็กๆไปชมพร้อมกันเลยคะ
ไปกัน่เลยครับ
เอ็ดดี้ฟ็อก กับต้นถั่ววิเศษ
พี่เอ็ดดี้เนี่ยเหรออาหารของเราอ่ะอดทนหน่อยนะวินดี้
นี่คือถั่ววิเศษทำให้นายขึ้นไปหาบ้านยักษ์ข้างบนนั้นได้ มันอยู่ข้างบนนู้นน่ะ ต้นถั่วนี่
ฮะนั่นอะไรอ่ะพี่เอ็ดดี้
เอาที่ของฉันคืนมา
พบกับสุดยอดการ์ตูนนิทานพื้นบ้านแสนสนุกสุดหรรษา ที่จะพาน้องๆหนูๆท่องไปในโลกแห่งนิทานและจินตนาการ พร้อมรับความรู้และคติสอนใจในแบบฉบับนิทานพื้นบ้าน มีให้เลือกมากมายในรูปแบบ VCD และ DVD
การเตรียมส่วนประกอบต่างๆสำหรับการปั้น หัว ตา ลำตัว แขน ขาและเท้า หาง ลวดลายตกแต่ง แล้วก็ส่วนท้องนะครับ เรามาเริ่มปั้นกันเลยนะครับน้องๆ เริ่มจากส่วนหัวก่อน ปั้นดินน้ำมันสีเขียวให้เป็นรูปวงกลม จากนั้นก็คลึงให้เป็นรูปทรงหยดน้ำ เสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ไม้บรรทัดกดลงไปทำเป็นรูปปาก ต่อไปนะครับ เราก็จะมาทำตากัน โดยใช้ดินน้ำมันสีขาว ปั้นให้เป็นรูปวงกลม แล้วก็กดให้แบน จากนั้นก็นำไปติดตรงหัวนะครับ ต่อไปใช้ดินน้ำมันสีดำก้อนเล็กๆติดลงไปที่ตาขาวเลยนะครับน้องๆ เสร็จแล้ว เราก็จะใช้ไม้จิ้มฟันเจาะลงไปทำเป็นรูจมูก ส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของลำตัวนะครับ ปั้นดินน้ำมันให้เป็นรูปทรงหยดน้ำ กดด้านแหลมนะครับให้แบนลงนิดนึง จากนั้น เราก็จะมาทำส่วนขากัน ปั้นดินน้ำมันให้เป็นรูปวงกลม แล้วก็กดให้แบนนะครับน้องๆ ส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของเท้านะครับ ปั้นดินน้ำมันให้เป็นรูปทรงหยดน้ำ แล้วก็นำไปติดเข้ากับส่วนขา น้องๆทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลยนะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะใช้ไม้บรรทัดกดลงไปทำเป็นนิ้วเท้านะครับ แล้วก็นำไปติดเข้ากับลำตัว ส่วนต่อไปครับจะเป็นส่วนของหาง ปั้นดินน้ำมันให้เป็นรูปทรงหยดน้ำยาวๆ แล้วก็กดตรงปลายนะครับให้แบนลงนิดนึง จากนั้นใช้ไม้จิ้มฟันเสียบลงไป แล้วก็เสียบเข้ากับลำตัว จัดตกแต่งให้สวยงามเลยนะครับ ส่วนต่อไปก็จะเป็นส่วนของหน้าท้อง ส่วนนี้นะครับน้องๆเราก็จะใช้ดินน้ำมันสีขาว ปั้นให้เป็นรูปทรงหยดน้ำเสร็จแล้วนะครับก็บีบให้แบน แล้วก็นำไปติดเข้ากับส่วนท้อง ส่วนต่อไปเราก็จะมาทำส่วนแขนกันนะครับ ปั้นดินน้ำมันให้เป็นรูปทรงหยดน้ำนะครับน้องๆแล้วก็ใช้ไม้บรรทัดกดลงไปทำเป็นลายนิ้ว ทำเหมือนกันทั้งสองข้างเลย ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการตกแต่งลวดลายครับ เราจะใช้ดินน้ำมันสีน้ำตาล ปั้นให้เป็นเส้นยาวๆนิดนึง แล้วก็นำไปติดตรงส่วนหัว จากนั้น ก็นำไปติดตรงกลางลำตัว ติดตั้งแต่คอนะครับ ยาวลงไปจนถึงหางเลยนะครับน้องๆ ติดไปเลย เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้ดินน้ำมันสีเหลือง ปั้นให้เป็นเส้นเล็กๆยาวๆนะครับ แล้วก็นำมาวางข้างดินน้ำมันสีน้ำตาล น้องๆดูตามภาพได้เลยนะครับ เห็นไหมล่ะครับน้องๆ ต่อไปครับ เราก็จะมาทำลวดลายอื่นๆกัน โดยใช้ดินน้ำมันสีน้ำเงิน ปั้นให้เป็นเส้นเล็กๆ แล้วก็ติดลงไปที่หัว น้องๆดูตามภาพได้เลยนะครับ แล้วก็มาติดตรงข้างลำตัวด้วยนะครับ เสร็จแล้ว เราก็จะนำส่วนหัวกับส่วนของลำตัวมาติดกัน โดยใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ เป็นตัวยึดแค่นี้ตัวไดโนเสาร์หัวยาวของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ
เป็นยังไงบ้างครับพี่ยีราฟง่ายนิดเดียวเองใช่ไหมล่ะครับใช่แล้วครับปั้นไม่ยากเลยครับ ใช่แล้วครับและสำหรับวันนี้นะครับที่เราได้เรียนปั้นดินน้ำมันสัตว์โลกล้านปีไปนะครับไม่ว่าจะเป็นทีเร็กซ์ไทรเซอราทอปไดโนเสาร์คอยาวกินพืชช้างแมมมอธแองกิโลทอรัสหรือว่าจะเป็นแรปเตอร์ไดโนครอก แล้วก็ไดโนเสาร์หัวยาว เยอะมากเลยครับน้องม้าลายใช่แล้วครับหวังว่าน้องๆจะจำกันได้หมดนะครับแล้วอย่าลืมไปฝึกปั้นกันนะครับน้องๆจะได้เก่งๆกัน วันนี้พวกเราต้องขอลากันไปก่อนนะครับ
ก็แปลกประหลาดไปอีกอย่างนะคะพี่บราวคราวก่อนเนี่ยคอยาวยาววันนี้ก็หัวยาวด้วยค่ะ
ใช่แล้วนะครับ สงสัยมันจะคิดมากเลยครับ
พี่วินนี่ว่าค่ะตรงหัวเขามีลายเหมือนกระรอกเลยค่ะ
ครับแต่ว่ามันโป่งๆนะครับ
ค่ะและตอนนี้นะคะ พระพิฆเนศน้อยของพี่วินนี่ก็มาแล้วอยู่แล้วค่ะ
งั้นเราไปชมกันเลยนะครับว่าองค์พระพิฆเนศนั้นจะเป็นผจญภัยอะไรกันบ้างครับ
รับชมได้เลยค่ะ
สนุกสนานพร้อมรับความรู้ไปกับตัวการ์ตูนที่สุดแสนจะน่ารักมากมาย ที่จะมาเสริมสร้างทักษะให้กับน้องๆหนูๆทุกคน สื่อการเรียนรู้โดยหมีน้อยน่ารักแซนดี้แซมมี่หมีน้อยแสนซน พบกับพี่เอ็ดดี้ฟ็อกและเพื่อนๆ ที่จะมาเสริมความรู้และพัฒนาการให้กับน้องๆในเรื่องต่างๆมากมาย และสนุกสนานไปกับสาระความบันเทิงในรูปแบบคาราโอเกะ มีให้เลือกมากมายหลายชุด มีจำหน่ายแล้ววันนี้ในรูปแบบ VCD และ DVD
กองเชียร์เราใจร้อนไม่ใช่เล่น เอาละครับ กลับเข้ามาสู่การแข่งขันอันแสนเข้มข้นของเราต่อ รอบนี้จะเป็นอะไรนะคุณศอก
สำหรับสนามที่สองคือเขาเข็มนรกน้ำแข็งผู้เข้าแข่งขันจะต้องปีนขึ้นไปให้ถึงยอดเขาเพื่อชิงธงที่อยู่บนยอดนั้นใครได้ครอบครองธงถือว่าเป็นผู้ชนะ
แต่ต้องระวังให้ดี เพราะเข็มน้ำแข็งอาจจะหล่นลงมาเมื่อไหร่ก็ได้
เมื่อทั้งสองพร้อมแล้วเราจะส่งสัญญาณแล้วนะครับ5 1 5 2 5เริ่มได้
เอาละครับ ทั้งสองฝ่ายต่างเข้ามาประจำที่แล้ว โอ้ดูเหมือนว่าทางนรกจะเตรียมการมาดีอีกแล้วครับท่านใช้วิธีเดียวกับสนามแรกเลย
มันก็แน่อยู่ว้าวสำหรับประสบการณ์อันโชคโชนแต่ก็แค่อุปกรณ์ปีนเขาครบชุดแล้วก็ชุดกันความเย็นเท่านั้นเองว่าแต่ฝั่งท่านล่ะทำอะไรอยู่
ทางพระพิฆเนศโอ้พระพิฆเนศได้เอาเชือกหญ้าแห้งและเปลือกไม้จากด่านที่แล้วมาใช้ครับ
ซึ่งจะทนทานหรือขาดถึงก่อนถึงยอดเขาเราก็คงต้องมาดูกันนะครับแต่ผมว่าเริ่มปีนก็คงขาดแล้วแหละ
ไปแล้วนะเจ้าหนูแล้วข้าจะไปนอนรออยู่บนโน้นนะ
เรารีบปีนตามไปเถอะท่านพระพิฆเนศเดี๋ยวจะไม่ทัน
ถูกของเจ้า แต่ดูก่อนสิทางนั้นน่ะทั้งลื่นทั้งชันปีนได้ยากแม้จะสั้นแต่ก็ใช้เวลานะแล้วเราก็ไม่มีเครื่องมือพร้อมอย่างนั้นถ้าไปใช้ทางเดียวกันจะเป็นอันตรายมากกว่านะ
งั้นก็ทางนี้ทางลาดนิดหน่อยเดินสบายรับรองปลอดภัยแน่นอน
ทางนี้เดินสบายก็จริงอยู่แต่ทางมันอ้อมมากเกินไปต่อให้เร่งยังไงก็ต้องใช้เวลามากกว่าปกติเป็นเท่าตัวกว่าจะไปถึงยอดอะนะเดี๋ยวขอใช้ความคิดเดี๋ยวนะ เราจะขึ้นไปทางนี้ไม่ชันมากจนไปแล้วก็จะไม่อ้อมจนเสียเวลาด้วยที่เหลือเราก็ใช้ความพยายามกับการร่วมมือกันนะมุสิกะ
รับทราบพะยะค่ะ
รู้แล้วนะเจ้าวันไตแกรีบแอบไปใช้คลื่นเสียงใส่เข็มน้ำแข็งที่อยู่เหนือพวกนั้นเร็ว
พอเข็มน้ำแข็งเจอคลื่นเสียงของกระผม น้ำแข็งก็จะสะเทือนหล่นเป็นห่าฝนเข็มน้ำแข็งใส่เจ้าพวกนั้น
ท่านพระพิฆเนศก็จะโชคร้ายโดนเข็มน้ำแข็งใส่จนตกลงไปพ่ายแพ้อย่างน่าเสียดาย แสบแก้วหู เอาละหัวเราะพอแล้วเจ้าวันไตรีบลงมือเลย
แย่แล้วเข็มนรกมุสิกะลบเร็ว
แย่แล้วพวกมันทิ้งห่างออกไปแล้วอย่างนี้พวกเราแพ้แน่ๆพี่อะค่ะ
ไม่หรอกมุสิกะอย่าเพิ่งท้อแท้สิ ดูจากแรงถล่มของน้ำแข็งแล้วนะ นี่ไม่ได้เกิดโดยธรรมชาติแน่เลย
อ๋อจริงเหรอพี่อะค่ะแสดงว่านี่ต้องเป็นฝีมือของเจ้าพวกปีศาจแน่ๆเลย
แต่เป็นเพราะแบบนั้นทำให้น้ำแข็งแตกเป็นขั้น ทำให้เราปีนได้ง่ายขึ้น
จริงด้วยพี่อะค่ะวิเศษไปเลยอย่างนี้เราก็มีสิทธิ์ไล่ตามพวกมันทัน
ใช่แล้วรีบไปกันเลยเร็ว
ไล่ตามไปแล้วครับตอนนี้พระพิฆเนศกำลังไล่ตามไตรภูมิไปติดๆหลังจากที่ต้องเสียเวลากับหาเข็มน้ำแข็ง
น่าจะยอมแพ้ไปเลยนะครับเนี่ยไม่น่าเสียเวลาปีนต่อเพราะยังไงก็คงตามท่านไตรภูมิไม่ทัน
เฮ้ยพูดงั้นได้ไง
ฮะอะไรอ่ะฮะใกล้จะถึงยอดเขาแล้วครับเราใจจริงๆเราใจจริงๆเรามาลุ้นกันสิว่าฝ่ายไหนจะเป็นผู้พิชิตธงได้ก่อน
เจ้าเด็กนี่ยังตามขึ้นมาอีกไม่ได้การแล้ว
มุสิกะค่อยๆนะตรงนั้นมันลื่น
ไม่ต้องห่วงพี่อะค่ะทางแค่นี้กระหม่อมขอล่วงหน้าไปเอาธงให้ท่านเอง
เดี๋ยวมุสิกะระวังนะ
เนี่ย <laughs> พลาดซะได้เราก็ไปกันเถอะวันไป
เว้ยหวาดเสียวครับ
ทีนี้จะยังไงดีพระพิฆเนศจะลงไปช่วยสัตว์อสูรผู้อับโชคหรือจะปีนต่อไปเพื่อให้ถึงธงชัยต้องรีบตัดสินใจแล้วนะจ๊ะ
มุสิกะ
กูรอดแล้วเว้ย
เยี่ยมมากครับคว้าธงไปได้สำเร็จตามความคาดหมายสำหรับท่านไตรภูมิเป็นไงท่านโคตอนนี้เสมอ 1-1 นะ
แมนมากแมนมาก
ๆอยู่แล้วท่านไตรภูมิจัดว่าเป็นปีศาจที่หล่อเหลาเอาการทีเดียว
ข้าไม่ได้พูดถึงท่านไตรภูมิข้าพูดถึงท่านพระพิฆเนศต่างหากดูสิยอมพ่ายแพ้เพื่อไปช่วยเหลือเพื่อนประทับใจประทับใจจริงๆ
ปลอดภัยแล้วมุสิกะอ้าวเป็นอะไรเจ็บตรงไหนเหรอ
เปล่าพี่ค่ะแต่ข้าน้อยข้าน้อย
เป็นอะไรอะร้องไห้ทำไม
ข้าน้อยทำให้ท่านต้องพ่ายแพ้ข้าน้อยสมควรตายสมควรตาย
อะไรอย่างนั้นน่ะแพ้แค่นี้ไม่เห็นจะเป็นไรเลย
แต่ท่านสิว่าจะต้องทรงกริ้วแน่ๆเลย
เจ้าพ่อเจ้าแม่
องค์ศิวะข้าน้อยผิดไปแล้วข้าน้อยสมควรตายถ้าข้าน้อยไม่พลาดทำให้ท่านพระพิฆเนศต้องลงมาช่วยเราก็คงมีโอกาสชิงธงได้
หยุดคร่ำครวญได้แล้ว เจ้าไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นสักหน่อย
แต่ถ้าข้าน้อยไม่พลาดทำให้ท่านพระพิฆเนศต้องมาช่วยเราก็คงมีโอกาสชิงธงได้
ถูกแต่เพื่อชัยชนะถึงกับทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ไม่ใช่วิสัยของผู้มีมโนธรรมหรอกนะ หากพระพิฆเนศทำอย่างนั้นเราถึงจะกริ้ว
พิฆเนศลูกรักเจ้าทำถูกแล้วที่กลับมาช่วยมุสิกะ
ใช่แล้วละชีวิตย่อมสำคัญกว่าชัยชนะมุสิกะ แทนที่เจ้าจะมานั่งเสียใจ ทำไมไม่ไปแข่งในสนามที่เหลือให้ดีที่สุดล่ะ
จริงด้วยจ้ะ เจ้าทั้งสองเป็นทีมที่ดีต้องช่วยเหลือซึ่งกันและกันและนำชัยชนะมาให้ได้นะจ๊ะเราทั้งสองจะเป็นกำลังใจให้เสมอ ขอบพระทัยเจ้าพ่อเจ้าแม่ลูกจะทำให้ดีที่สุดเลยพะยะค่ะ
ข้าน้อยก็เช่นกันจะสู้ให้สุดกำลังเลยพะยะค่ะ
ดีแล้วขอให้เจ้าทั้งสองโชคดี ดาวเหนือจะนำทางให้เจ้าไปสู่ความสำเร็จ เห็นไหมท่านเจ้านรกคราวนี้ข้าชนะมาได้สบาย
ทำได้ดี แต่ไม่ต้องมาคุยเลย เจ้าไตรภูมิ ถ้าไม่ใช่เจ้าเด็กนั้นทำตัวมีคุณธรรม ก็ยังไม่แน่ว่าเจ้าจะชนะมาได้หรือเปล่า
โธ่ ต่อให้ไปเป็นแบบนั้นข้าก็ชนะอยู่แล้วเดี๋ยวท่านเจ้านรกคอยดูรอบต่อไปให้ดีรับรองข้าจะเอาชนะแบบขาดลอยให้ดู
ไม่ต้องมาอวดเลยเจ้าคนเดียวข้าไม่ไว้ใจแล้ว คราวนี้ข้าจะส่งลูกน้องไปแอบช่วยเจ้าด้วยเพราะฉะนั้นห้ามพลาดเด็ดขาด
ขอรับ
เอาละครับคราวนี้ก็มาถึงสนามสุดท้ายของการแข่งขันแล้ว สนามนี้คือ ป่าวงกตดงงิ้ว
กติกาก็ง่ายๆแค่หาทางออกให้เจอแต่ต้องระวังหน่อยนะเพราะกำแพงหนามงิ้วน่ะทั้งแหลมทั้งคมแล้วก็มีพิษด้วย
แถมข้างในยังมีกับดักมากมายต้องระวังให้ดีเอาละขอเชิญผู้เข้าแข่งขันทั้งสองทีมเข้าประจำที่
เอาละเริ่มการแข่งขันได้
ขวามุสิกะ
ซ้ายวันไต
เอาปีศาจมากมายจริงๆนะคะองค์พระพิฆเนศก็ต่อสู้และลบราฆ่าฟันไปได้หลายตนแล้วด้วย
แหมสุดยอดเลยนะครับองค์พระพิฆเนศนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ
ใช่ค่ะและตอนนี้นะคะ สุภาษิตไทยของพี่เนี่ยคล้ายๆจะอยู่บนสวรรค์เหมือนองค์พระพิฆเนศเลยค่ะ
อะไรครับ
สร้างวิมานในอากาศ
แปลว่าอะไรครับ
แปลว่าอะไรนะคะก็หมายความว่าวาดฝันในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้หรือเป็นไปได้ยากนั่นเองอย่างเช่นพี่บราวน์ฝันว่า จะได้บินไปบนท้องฟ้า ไหม
ก็อยากบินไปครับบินไปเก็บผึ้งครับ
โอ้ยตัวขนาดนี้บินไม่ไหวแล้วค่ะเพราะพี่บราวน์เป็นสัตว์ที่เดินอยู่บนดินนะไม่ใช่พี่นกที่จะบินได้
ครับแต่ผมเป็นหมีนะครับ
ใช่แล้วค่ะวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณ GM ต้นค่ะ
ผลิตภัณฑ์ดีอย่าง MTI ครับ
ค่ะและอย่าลืมนะคะเข้าไปเยี่ยมชมนะคะเว็บไซต์ teddybunnyclub.com 24 ชั่วโมงกันเลยทีเดียวจะซื้ออะไรก็ได้นะคะเข้าไปชมกันแล้วก็ช่วงนี้มีส่วนลดมากมายทีเดียวค่ะ
ครับและถ้าอยากจะได้กล้องวงจรปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าดีๆนะครับต้องไปที่ห้างหุ้นส่วนจำกัดสวิตแลนด์ใกล้สามแยกประปูนนะครับหรือที่ ebigthailand.com ลองเข้าไปเยี่ยมชมก่อนนะจ๊ะ
จ้าและวันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่ๆช่อง8อีกเช่นเคยนะคะต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งหนึ่งอย่างยิ่งใหญ่ทีเดียวนะคะครบรอบ10 ปีของเราเลย
ใช่ครับ10 ปีก็เท่ากับ10 ขวบนะครับ
ครับและเป็นผู้ใหญ่ที่หนุ่มหล่อทีเดียวเชียวนะคะสาวๆหลายคนติดตามอยู่ค่ะ
ใช่ครับต้องขอขอบคุณมากนะครับในการที่ติดตามเรื่องราวของผมนะครับ
ครับและพี่เบนนี่กับพี่บราวน์นะคะยังมีเรื่องดีๆอีกมากมายให้น้องๆได้รับชมนะคะพรุ่งนี้อย่าลืมติดตามตอนต่อไปของเรานะคะ
วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
รัตนโกสินทร์ศูนย์รวมพระเครื่องรัตนาจารย์ทั่วประเทศ รับจัดหาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ตามที่คุณต้องการ รับทำพระเครื่องในดีไซน์ของงานจิวเวลรี่พระแท้ดีชัวร์ ต้องรัตนโกสินทร์รับประกันคุณภาพโดยวิทย์รัตนโกสินทร์ สนใจโทรหาเราสิครับโทร 0858569592 0858569592
พบความยิ่งใหญ่ สุดยอดสารคดีพันธ์ไทย GM ที่ครอบคลุมทุกเครือข่าย ประวัติศาสตร์ชาติพันธุ์ ตำนานย้อนรอยขอม ห้าอรหันต์ทองคำ ศิลปะวัฒนธรรม ท่องเที่ยว เย่อปลากีฬากลางแจ้ง อุทยานการเรียนรู้สื่อการศึกษา และการ์ตูน ครบทุกมิติ หาซื้อได้ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำและร้านขาย VCD ทั่วประเทศ
กับต้นถั่ววิเศษ
พี่เอ็ดดี้เนี่ยเหรออาหารของเราอ่ะอดทนหน่อยนะวินดี้
นี่คือถั่ววิเศษทำให้นายขึ้นไปหาบ้านยักษ์ข้างบนนั่นได้ มันอยู่ข้างบนนู้นน่ะ ต้นถั่วนี่
อ๋อนั่นอะไรอ่ะพี่เอ็ดดี้
เอาพิงของฉันคืนมา